ครับ
เอ้า มันไม่พูดต่ออ่ะ
ผมเห็นป้ายไฟเยอะแยะเลยนะครับข้างบนมีไฟไหมครับข้างบนข้างบน ติดไว้ใช่ไหมครับ โอเคครับ
ดีใจมากเลยนะครับผมวันนี้มีคนมาเชียร์เราเยอะแยะเลยนะฮะ
เรา อาร์ เจ อาร์ เจ นั่นคืออะไรครับ
อะไรนะฮะ
อาร์ เจ นั่นคืออะไรครับ
อาเจเหรอครับ
นี่
อะไรนะ ริวริวกับเบนก็ก็ถูกแล้วไง
เอ่อมันมีหัวใจอยู่ตรงจีด้วยครับ
เออ อ๋อใช่ใช่มัน มันก็มีหัวใจอยู่ตรงตรงจีอยู่แล้วเพราะว่าตรงริวไม่เคยมีหัวใจหรอกครับ
เอ่อ
อะไรครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
หัวใจที่อยู่ตรงจีไม่ใช่หัวใจของ ไม่ใช่หัวใจของผมเองครับ
ไม่หัวใจใครฮะ
เอ่อไม่รู้นะครับรู้แค่ว่า หัวใจเนี่ยฮะโดนขังไว้ในกรงเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ โอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออเออมาริวครับ
ครับผม
นอกจากหัวใจผมโดนขังเอ้ยนอกจากหัวใจดวงนี้โดนขังไว้ในกรงแล้วนะฮะมีหัวใจดวงนี้โดนขังไว้ในกรงด้วยเหมือนกันครับ นี่
เอ้นี่มันหัวใจแม็กเมย์นี่
อุ้ย
แม็กเมย์ครับถึงเวลาที่คุณต้องวางป้ายไฟแม็กเมย์แล้วถือของริวและเบนซ์ก่อนนะครับผม ช่วงนี้ช่วยกันทำมาหากินก่อนนะฮะ
อ่ะเรามาฟังเพลงที่ คิดว่าทุกคนคงรอคอย